ไม่รักตุ๊กแก
แต่ไม่ง่ายๆเหมือนกันเนี่ย
นะ
ไม่ง่ายๆเลย
เอ้ยถ้า คนก็เลิกกันเลย
โอ้โห
เขายังเทตะหม้อไว้ไม่ไหว
อืม
กลับบ้านไปเจออย่างนี้หนาวเลย
บ้านหลังนี้นะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ผมอายุได้ประมาณอยู่ประมาณป ปหนึ่ง ปสอง ประมาณนี้นะครับ ยังเด็กอยู่นะครับ บ้านหลังนี้ก็มีผุบ้างครับ เราก็เลยตัดสินใจขาย ขายไปนะคะในราคาทั้งหมด หกหมื่น บาทนะครับ ทั้งหลังเลยครับ หกหมื่น บาท ก็มี พ่อค้า ที่เขารับซื้อ มาไว้ทำบ้านน็อกดาวน์นะครับ เขาก็มาซื้อต่อไปแล้วก็เอาไม้ไปทำบ้านน็อกดาวน์นะครับ ก็รู้สึกเสียดายนะครับ เอามาลงไว้ครับผม บ้านเก่านะครับ เป็นไม้ข้างบน ข้างล่างเป็นปูนนะครับ เป็นไม้มะค่านะครับ ทั้งหลังเลยครับ ขายไปได้ในราคา หกหมื่น บาทเองนะครับ